ปิดเทอมนี้ลุงไก่พาเด็กๆมาเที่ยวคิดส์บ็อกจัมโบ้ที่ห้างพันทิพย์พลาซ่าจังหวัดเชียงใหม่ อยู่ตรงข้ามกับไนท์พลาซ่าเลยนะครับ เป็นสนามเด็กเล่นอยู่ในห้องแอร์ สวยสะอาดและปลอดภัย ราคาคนละ 320 บาท เวลาจำกัด 2 ชั่วโมง มีอะไรให้เล่นกันบ้าง เด็กๆจะสนุกแค่ไหนไปชมกัน
โอ้นี่ร้านอะไรคะ
ร้านเค้กค่ะ
ร้านเค้ก ทาโกยากิขายยังไงครับ
ขายลูกละ5 บาท
ลูกละ5 บาทครับ
อันนี้ไปครับ อันนี้
นะครับ
เอาเงิน
โอ้มีเงิน
เงินเอาไว้จ่าย
ครับผมงั้นซื้อ10 บาทได้กี่ลูกครับ
ขายได้2 ลูก
เอาเลยครับเอา2ลูกครับ โอ้ทาน้ำมันก่อนเหรอ ใส่แป้งเหรอครับใส่แป้ง
2
โอ้โห นี่ครับ บาท10 บาทได้2ลูกแถมลูกหนึ่งได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
แถม2ลูกได้ไหมครับ
ไม่ได้ค่ะ
โอ้โหแม่ค้าแถมลูกหนึ่งโอเคแล้ว
นี่ค่ะ
โอ้ได้แล
10 บาท
้
10 บาทนะ
ว ทอนตังค์ด้วยครับ โอ้10 บาทต้องทอนไหมครับพอดีไม่ต้องทอนเนาะ เอาให้ติปอีก ให้ติปอีก12เลยครับ โอ้โหพ่อค้ารวยๆนะครับเย้น่ากินมากเลย
มีโซนสนามทรายเทียมเป็นเม็ดสี เล่นได้สบาย สะอาดด้วยไม่เลอะเทอะเหมือนทรายจริงไม่ติดเนื้อติดตัวนะครับ
เราจะไปโซนด้านในนะครับ โอ้ ไปไหนกันแล้ว1 2 3 <laughs> วางสิ1 2โอ้โหไม่น่าเชื่อ กิ้งแล้ว <laughs>
ดินแดนบอกให้ปู่ปีนขึ้นไปเล่นด้วยกัน
กิ้งกลับกิ้งกลับเร็ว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  โอ้โหสูงมากตามหลานมาถึงตรงนี้ ขึ้นตรงนี้ด้วยเหรอ ว้าว สูงเลย ว้ายหวาดเสียว เราจะเข้าไปในอุโมงค์แล้ว โอ้มืดจังเลย โอ้มืดจังเลย หวาดเสียวจังเลย <laughs> โอ้ วนมา แล้วก็วกกลับ เอ้าเอ้า เอ้าเอ้ยเอ้ย
วันนี้ถือว่าสนุกและเด็กๆมีความสุขมากครับ ลืมบอกไว้ว่าผู้ใหญ่เข้าฟรีมาดูแลเด็กๆได้2ท่านเลยนะครับ มีที่นั่งคอยสำหรับผู้ใหญ่ด้านนอกเป็นแอร์เย็นฉ่ำด้วยนะครับ และย้ำว่าต้องใส่ถุงเท้าด้วยทุกคนเลยนะครับ ถ้าไม่มีที่นี่เขามีจำหน่ายให้นะครับ ถ้าเด็กๆมีถุงเท้ากันลื่นแล้วยิ่งดีด้วย สำหรับผู้ใหญ่ใส่ถุงเท้าธรรมดาก็ได้นะครับ ลุงไก่และครอบครัวและเด็กๆก็มีความสุขมากๆเช่นกัน ปิดเทอมนี้หรือวันหยุดครั้งใดพาเด็กๆและครอบครัวมาเที่ยวที่นี่รับรองว่าท่านจะได้ความสุขกลับบ้านไปอย่างแน่นอนจ้า